สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ กับการ เริ่มขุดหนองนาของเรานะครับ ใช้ชื่อว่า ไร่ฉลองสุขนะครับ ของเราได้ได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่นะครับ วันนี้เริ่มขุดวันที่สองนะครับเมื่อวานนี้ ก็เริ่มขุดกันมาเปิดปฐมฤกษ์ ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับโค้งมาแล้วก็ลง หลุมขนมครกนะครับหลุมแรกของเรา ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ มีเขาโค้ง โค้งเว้าตาม หลัก ศาสตร์ของโคกหนองนานะครับเพื่อที่จะให้มี การไหลเวียนของน้ำนะครับ มีตลิ่งมี slope นะครับมีสไลด์ให้มันได้องศา ของพื้นที่เพื่อที่จะกันดินสไลด์นะครับต่อไปนะครับ พอเราขุดเสร็จแล้วนะ เราก็จะห่มฟางลำดับต่อไปนะครับ ห่มฟางแล้วก็รักษาหน้าดินไว้ก่อน ปรุงดินแล้วก็ค่อย ค่อยจะได้ลงต้นไม้นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ อ่ามันเป็นคัน ทำคันดินไว้นะครับเพื่อที่ว่า ไล่ระดับ ของน้ำนะครับเผื่อน้ำน้ำมาโซนนี้แล้ว น้ำมาโซนนี้ ก็ถ้ามันเต็มมันก็ให้มัน ไหลลงคลองต่อไปนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆไล่ไล่ไปเรื่อยๆ ตามตามระดับครับนี่นะ เพราะว่าเหตุผลก็เพราะว่า หนึ่งเรา อาจจะต้องแยก กั้นแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงปลาคนละชนิดก็ได้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน สองบริหารจัดการง่าย สามก็ ช่วยในการ บริหารจัดการในเรื่องของ น้ำนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งหรือปริมาณที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น หลุมขนมครกที่สองครับ นี่นะฮะหลุมขนมครกที่สอง ครับก็จะเป็นชั้น หรืออีกอีกอีก อีกชื่อหนึ่งเขาก็จะเรียกเบิร์มนะครับหรือบางคนก็เรียกขั้นบันไดก็ได้ นะครับเราก็จะทำเป็นขั้นบันได เป็นชั้นๆลงไปเห็นไหมครับ คลองเราจะไม่ทำตรงนะครับ จะเป็นบางจุดเท่านั้น เพราะว่าคลองเนี่ย เราจะเลียนแบบธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาติมันจะไม่มีเส้นตรงนะครับมันจะโค้งเว้า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ อ ขอให้เครดิตนิดนึงนะครับ ก็คือ จากทีมงานโพนทองกรุ๊ปนะครับ ได้ทำการออกแบบ แล้วก็ ขุดนะให้นะครับ นะครับ ความสูงของของขอบบ่อนะ ก็ประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ ตรงที่ขุดลงมา ลึกก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่พอดีพอดีนะครับ สำหรับพื้นที่นะครับ บางพื้นที่นะครับ มันจะเป็นดินเหนียวก็จะโอเคไปรูป รูปทรงก็จะออกมาสวยนิดนึง แต่สำหรับบางพื้นที่เป็นดินทราย ก็ต้องดูแลให้ดีครับ ขุดแล้ว ต้องเติมน้ำหรือไม่ก็ พยายามหาอะไรมาปลูกไว้ก่อนนะครับ อาจจะเอาข้าวมาหว่านก่อนก็ได้ เพื่อว่าที่จะยึดหน้าดินไว้ก่อน เพราะว่า ยังไงแล้วอ่ะ ดินมันก็สไลด์อยู่แล้วครับ มันเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจ เราเมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องหาวิธี ป้องกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็กำลังพอดีครับคลอง โค้งเว้าไป อันนี้ก็เป็นเป็น เป็นตะพักนะครับ เห็นไหมฮะ ตะพักขึ้นมาก็เป็นคันดิน ก็กว้างก็ประมาณเกือบ เกือบเมตรหนึ่งอยู่ครับ ก็ประมาณแปดสิบเซน ก็สามารถเดินได้สบายสบาย มันมีความหมายนะครับ ก็คือกันไว้แบบ กันดินสไลด์นะครับ เพราะยังไงมันก็ต้องพังพัง สไลด์ลงไปก็อาจจะเหลือมาถึงตรงนี้ มันก็จะไม่ไม่มีผลกระทบด้านซ้ายนะครับ ด้านตะพักตรงนี้ ฉะนั้น ใครที่มีหญ้าแฝกก็ปลูกได้เลยนะครับ ก็ปลูกได้เลย แต่ถ้าท่านไหนไม่มีก็อาจจะเป็น ตะไคร้ก็ได้ หรือไม่ก็หา หญ้า เนเปียหรือว่าหญ้าอะไรก็ได้นะครับ ที่มัน มันเติบโตได้เร็วมาปลูกไว้ก่อน ยึดหน้าดินไว้ก่อน อันนี้เป็นงานนะครับ งานของวันแรก ที่ทำนะครับ ชิ้นงานก็ได้เยอะพอสมควร เห็นไหมครับ ก็ จะมีเว้ามีโค้ง ไปตามตำแหน่ง ครับอ่าเรายืนอยู่ตรงกลางนะครับ ตอนนี้ก็คือ พื้นที่เราขุดไปก็ได้ประมาณสัก ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กะประมาณด้วยสายตานะครับ ประมาณนี้ ครับ ตอนนี้ก็ทีมงานเราก็กำลังขุดอยู่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบ โอเคครับ เดี๋ยว รอชมคลิปต่อไปนะฮะ อี พี ต่อไป อี อีคลิป อี พี นี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ